เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมโดนแย่งเล่นไมชิรานุอิไปว่ะท่านผู้ชม ผมเลยจัดตัวนี้มาเลย อะไรวะเนี่ย เสี่ยวเกี้ยว เฮ้ย แล้วรู้สึกจะยืนคู่กับพี่สาวด้วย พี่สาวนี่คือไต้เกี้ยวนะครับ นี่ดูเดินคู่กันมาแล้ว พี่สาวกันน้องสาว เราจะเอาพัดใหญ่นะครับ มาปะทะกับพัดเล็ก ฝั่งนู้นแย่งเล่นไมชิรานุอิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HOK ในโหมด Solo Rank ดูด้วยว่าพัดใหญ่พัดเล็ก ใครเจ๋งกว่ากัน เฮ้ย กูพลาดแล้วไง เฮ้ย เอ้า โอ้โห เฮ้ย มันเอาเรื่องว่ะ มันซิกแซก มันวัยรุ่นซิกแซกกันท่านผู้ชม เอาแล้วไงเจอคนเป็นด้วย มันอยู่ไหนไหนบอกดิ เดี๋ยวรอไมค์มาก่อน เฮ้ย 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 วัยรุ่นดูดอะไร โอ้โห ปล่อยพัดผิด เฮ้ย ใครหิว โอ้โห เป็นใครเนี่ย มึงใครเนี่ย โอ้โห มูซาชิใช่ไหมตัวเนี้ย ซามูไร นี่ไง แอะแอะ เฮ้ย โอ้โห มันได้เปรียบเราอ่ะ มันพิ้วกว่าเรา แต่เราวงนอกแรงกว่า วงในเราไม่ได้อ่ะ สตันเมดิล่า เอาดิ มันต้องได้สักตัว 2 ตัว 3 ตัวเลย โอ้โห ไม่ได้ เฮ้ย มันยังไม่กลับเหรอ เฮ้ย วัยรุ่น นี่ไงล่ะ หายไปเลย ดันป้อมไปเพื่อน ดันได้ไหม มันจะมีใครมาไหมเนี่ย หรือไม่มีวะ ได้มาแล้ว1ป้อม เฮ้ย ผมเอาไงดีวะ มันไม่น่าจะทันไหมเนี่ย เฮ้ย แต่เพื่อนยืนหยัดเพื่อสังคมกูมาแล้ว นี่ไง อีกสักตัว นี่ไง ไม้ เรียบร้อยครับ ยังไม่กลับ มันจะดึง มันจะดึง เอา มันไปไหนแล้ว นี่ไงล่ะ โดนไหมวะ ไปไหนดีเรา เดี๋ยวเราเคลียร์บนก่อน เฮ้ยกลางแก๊งเนี่ย จะหล่อยป้อมเหรอ นอนนอนสตันป้อมยิงโอ้โหเฮ้ย เป็นเล่นไปเราคิวตัวนี้ได้ไงวะเนี่ยตัวนี้โอเมนนะมันไม่น่าบางขนาดนี้นะเนี่ย ปกติมันอึดนะไอ้ตรงนั้นน่ะ พี่สาวกดเรียกแต่เราไม่ไปครับเราดื้อ เมื่อกี้นี้ นี่ครับสองพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจ damage ป๊อแปะทั้งคู่ <laughs> สำหรับการตีป้อม เฮ้ยเราโอ้ยผมตีป้อมได้ด้วยวะ ใครแหลมใครแหลมนี่ไงแหลมอีกแล้ว เพื่อนเราก็ใช้ย่อยเหมือนกัน นี่ไงเรา ดักไปดิ มาโอ้ไม่โดนพลาด คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เฮ้ยเรียกอีกแล้วว่ะพี่สาวเรา กูไม่ไปอ่ะดงทั้งนั้นเลยน่ะ ระวังมูซาชิจ้องจะเล่นคุณอยู่ เอาละครับครึ่งหลอดจะหมดแล้วเสร็จเราเลยครับนักลาด เฮ้ยโอ้ยยังเต็มอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยต้องออกแล้ว เฮ้ยไม่รอดแล้วโอ้โห ถ้าของแรงอีกนิดนึงอาจจะได้อีก2คิวนะเมื่อกี้เนี่ย อะไรครับ อือหือมันผิวดีจริงๆไว้ตัวไหน นี่อะไรฟันอะไรฟันอะไร ไม่มีตัวล้วงไมชิรานุอีอ่ะ แม่งผิวมากเลยอ่ะ ผมจะโดนมันล้วงอะดิ มันจ้องจะเล่นผมอยู่ ถอยก่อนไหมเพื่อน แพ้ว่ะกูว่า เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยขอ เอ้ยยะ <laughs> ตีตัวนี้ตุยแก ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ เหลาฟู่จือหรือเปล่าไม่รู้นะ มันคือโอเมนนั่นแหละ ชื่อแต่ละตัวนี้ก็จำยากอยู่ ในเกมเนี้ย จำชื่อยากนะครับ จำเป็นชื่อของ RV ง่ายกว่าเพราะเราเล่นพื้นฐาน <laughs> จำแต่ตัว RV ไปแล้วว่ามันชินปากไปแล้ว เฮ้ยตามทันไหมเฮ้ย กวนอูตามไปนั่นแหละเอาโหโดนโดนโอ้เจ็บมันอาหารกลับมาเลย นี่ไงล่ะ1 เมตร เฮ้ยเรามีแก๊งกันแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดนไม่มีใคร เข้ามา โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยหมดแต่ว่างานเนี้ย ใครเห็นก็ว่าหมด ครึ่งหลอดของชอบ เฮ้ยโอ้โหยังเสือกดึงโดนอีก เฮ้ยพี่สาวเรียกแล้วว่ะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงเรียกกูมาตุยแล้ว เฮ้ยโอ้โหดีนะแรงอยู่ ลงมานี่ไม่ได้ตั้งตัวอะไรโดนเลยอ่ะเฮ้ยแต่เราได้2 คิวอ่ะ ลงมาโดนยิงเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ทำกันได้ลงคอ เฮ้ยไม่ตัดตันไปดินี่ไงล่ะไอ้ยะเป็นไง หมดเด้บอกแล้ว เฮ้ยอันติไม่มาว่ะโอ้ซวย โอ้ซวยแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมเป็นเล่นไปว่ะ ผมตุย4แล้วว่ะ เพิ่งหันเงยหน้ามาดูนะเล่นเพลินไปหน่อย เฮ้ยเพื่อนจบแล้วอ่ะ จบได้เปล่า เฮ้ยจบแล้วเรียบร้อย มาเติมไม่ทัน สรุปว่าพัดใหญ่เก่งกว่าพัดเล็กอันนี้มันแล้วแต่คนหรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่แล้วแต่คนด้วยท่านผู้ชมมันแล้วแต่ทีมด้วย บางทีทีมไม่ดีเราเล่นดีแค่ไหนมันก็ไม่ดีนะ ผมเจอหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งใจเล่นกับเจอทีมแจกมันก็ไม่ไหวอะท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ